ในหมู่บ้านที่ห่างไกลจากความเจริญได้มีสองเสี่ยวที่เป็นเพื่อนฮักแพงกันมาตั้งแต่น้อยๆพวกเขานั้นใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายซอกอยู่หากินตามธรรมชาติหาปูหาปลากินตามทงไร่ทงนาเห็นแล้วก็เป็นตาอิจฉาเนาะครับเนาะ อาเฮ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 เข้ามาสิ
โอ้ยมักอันนี้หาห้องทั่วทีบเด้อเดี๋ยวเขาก็ไปแจ้งความจับมึงซะดอกมึงบ่ฮู้บ่เพลงนี้มันเป็นกระแสไดเพลงดังไดนี่ลิขสิทธิ์แฮงคือหยังนี่
บ่สิจับจังไดกูก็ฮ้องของกูนี่นี่กูอุตส่าห์ฮ้องลบลิขสิทธิ์แล้วได้นี่
เอา มึงบ่เห็นสันติเรื่องมันเกิดขึ้นนะก็ซ้ำห้องเพลงอาแฮะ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 เข้ามาสิซ้ำนี่ซ้ำนี่แหละเขาไปแจ้งความนะ
ฮ้องเพลงซ้ำนี่
ห้องซ้ำนี่แหละซ้ำนี่เลยที่เขาไปแจ้งความมาจับนะ
โอ้ยกระทั่งโพดตังเหลือเนาะ
เออนั่นแหละตั้งโพดตั้งเหลือซ้ำนี่ก็แจ้งตำรวจมาจับ
มึงน่ะตั้งโพดตึกปลาแต่โดนแล้วยังบ่ได้ปลาพ่อโตอยู่มันสิได้พอแล้วง่ายอยู่บ่มื้อนี้นะ
เอากูเลยว่ามึงเว้าเรื่องเดียวกันกับกูเออนะตึกไปตึกมาเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละเชื่อพี่ไอ้น้อง
มึงอย่าสุปากหลายปลามันบ่กินเบ็ดกะย้อนมึงนี่แหละจักแม่นเว้าพี่ชัง
โอ้ยอยู่ไสน้อป่าเอ้ยป่าเอ้ยเอ้ยป่าไปอยู่ไส
เฮ้ยเงียบๆดูห่วย
โอ้ยป่าเอ้ยจังแม่นป่าป่าคือมาใจดำแท้นอ
เฮ้ยกูบอกให้เงียบๆเฮ้ย รำคาญเว้ยกลับดีกว่าหาทางขึ้นมาเองเด้อมึง เช้ามื้อถัดไปพวกเขาก็ได้พากันเข้าไปในป่าเพื่อสิเก็บผักในป่าเพื่อสิมาคั่นส้ม
แม่กูคั่นส้มผักแซ่บๆได้จองมึงเชื่อบ่
บ่กูบ่เชื่อดอกมึงย่างแบบเงียบๆบ่ได้บ่ลองอยู่เงียบๆบ่ปากบ่เว้าดูนะกูหนวกหูนี่หาของป่าก็แฮงบ่ได้นี่แฮงสิมาเมื่อยนำมึงอีกนี่โอ้ย
เออกูบ่เว้าก็ได้ว่าแต่ผักในป่านี่มันคือบ่เห็นมีวะแนมไปทางใดก็บ่เห็นผักบ่เห็นหญ้าพอได้เก็บเลยชาวบ้านมาเก็บกันเบิดละบ่
พอแต่พวกเขาย่างไปได้ระยะหนึ่งพวกเขาก็ได้เห็นว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งที่มาหาของป่าเช่นกันพวกเขาจึงได้พากันแปลกใจเพราะบ่เคยเห็นชายคนนี้มาก่อนคาดว่าอาจจะเป็นชาวบ้านที่อยู่ต่างหมู่บ้านก็เป็นได้
เฮ้ยไอ้น้องเอ็งมาจากไหนวะ
เอออ้ายครับพอดีผมมาจากต่างหมู่บ้านครับหมู่บ้านผมก็อยู่แถวๆนี้แหละครับอ้ายผู้หน้าตางามใจดี
เออว่าแบบนี้ก็พอเข้าหูแน่เว้ย
นี่อ้ายกับมาหาของป่าคือกันบ่ครับ
เออแม่นแล้วมาหาของป่าคือกันนี่ล่ะสมพ่อดอกผักหญ้ามันบ่มีย้อนมึงนี่เนาะมาเก็บไปจนเบิด
อย่าว่าสั่นเลยอ้ายผมเพิ่งมามื้อนี้ล่ะเห็นป่าแถวนี้อุดมสมบูรณ์ดีก็เลยเข้ามาเบิ่งแล้วนี่อ้ายทั้งสองมีลูกมีเมียกันแล้วบ่
โอ้ยบ่มีแหละหน้าตาดีๆแบบกูนี่มันต้องหาเมียที่หน้าตาดีคือกันมันจังสิเหมาะสมกันเว้ยจนป่านนี้แล้วยังหาผู้หน้าตาดีที่เหมาะสมกับกูบ่ได้เลย
บ่คันสั่นพอดีเลยแถวหมู่บ้านผมมีสาวหน้าตางามๆทั้งนั้นเลยแถมยังบ่เคยมีผัวอีกถ้าพวกอ้ายทั้งสองสะดวกอยากเข้าไปเที่ยวหลินแถวหมู่บ้านผมจักครั้งหนึ่งก็ได้เด้อผมสิแนะนำให้ฮู้จักหรือว่าอยากไปเที่ยวหลินเบิ่งสาวๆก็ได้ แล้วกันในเฮือนผมก็มีน้องสาวอยู่สองสามคนพอดีหน้าตาสวยจะบอกไผพวกอ้ายลองไปเที่ยวเบิ่งมักบ่มักบ่ว่ากัน
เมื่อปั้นได้ยินเรื่องผู้หญิงงามๆตาเขาก็สว่างขึ้นทันทีเขาลืมไปเลยเรื่องที่สิมาหาของป่าเขาเฝ้าอยากไปเล่นที่หมู่บ้านของชายแปลกหน้าคนนั้นใจสิขาด
ห้วยจองไปนะจักเถื่อ บางทีได้เมียงามๆติดไม้ติดมือมานำ
ว้ายมันเป็นตาไปอยู่บ่ล่ะยันพ่อแม่เป็นห่วงนะเอ้ย
โอ้ยเฮาก็ไปแป๊บเดียวสองสามมื้อก็กลับมึงก็บอกพ่อกับแม่มึงว่าไปนอนคัดห่างอยู่ในป่าก็ได้
กลัวมันบ่ดีนะปั้น
กันท่านพวกอ้ายสองคนพากันตกลงกันเด้ออีกสองสามมื้อผมสิออกมาหาของป่าแถวๆนี้แหละพวกอ้ายทั้งสองก็มาพ้อกันอยู่แถวนี้แล้วกัน
เมื่อฮอดมื้อที่กำหนดพวกเขาก็ได้มาพ้อกันตามนัดและพวกเขาก็ได้พากันเข้าไปเที่ยวที่หมู่บ้านของชายแปลกหน้าคนนั้น พอแต่พวกเขาเข้าไปฮอดหมู่บ้านนั้นพวกเขาก็ได้เห็นว่าในหมู่บ้านนี้มีแต่ผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่และผู้หญิงนั่นก็มีแต่ผู้หน้าตาดีๆสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย ทั้งหมู่บ้านนั่นให้การต้อนรับพวกเขาเป็นอย่างดี
จองมึงว่าคือกูบ่ ผู้หญิงหมู่บ้านนี่คือมีแต่ผู้งามๆแท้วะงามคือหมักแว่นเว้าอีหลีเนาะ
เออก็แม่นอยู่ดอกงามอยู่ พอแต่ไปฮอดเฮือนของชายแปลกหน้าเขาก็ได้เห็นว่ามีหญิงสาวสองคนมาให้การต้อนรับเขาและหญิงสาวทั้งสองนั้นก็มีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามดังที่ชายแปลกหน้าคนนั้นได้บอกไว้บ่มีผิด ทางปั้นและจองจึงติดอกติดใจบ่อยากกลับเมือหมู่บ้านอยากอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านนี้เลย เมื่อเวลาตกค่ำทั้งสองสาวก็ได้หาข้าวหาน้ำให้พวกเขาทั้งสองกินอย่างเป็นมิตร
เป็นไดพวกอ้ายมาเที่ยวหมู่บ้าน ย่างมาไกลบ่เมื่อยบ่อ้ายแรกๆก็เมื่อยอยู่ดอกพอมาฮอดหมู่บ้านก็เซาเมื่อยเลยแล้วพวกอ้ายทั้งสองพากันมีลูกมีเมียแล้วไปอันนี้ตอบแบบง่ายๆเลยคืออ้ายนี่ยังบ่ทันมีดอกแต่มักทั้งข้างนี่มันมีแล้ว
เฮ้ยหาเว้าไปทั่วหลายอ้ายก็ยังบ่มีคือกันน้องเอ้ย
คันสั่นพวกอ้ายทั้งสองก็พากันอยู่ในหมู่บ้านนี่บ่กลับเลยก็ได้ติสาวๆแถวหมู่บ้านเฮาก็มีหลายอยู่มีแต่ผู้สวยๆงามๆทั้งนั้นพวกอ้ายก็ย่างไปเลาะเบิ่งเลาะเที่ยวเลาะชมเบิ่งอ้ายก็คิดว่าสั้นแหละ ว่าสิบ่กลับเลยนี่ล่ะ
บ่บ่กลับบ่ได้ไดพ่อแม่กูเด้เราถ่าอยู่เฮาต้องไปเอาพ่อเอาแม่มาขอเขาให้ถูกต้องตามประเพณีคันว่ามักก็ได้บ่แม่นอยากได้แล้วสิเอาโลดมึงบ้าซั่นบ่
ว้ายคนมันใจฮ้อนเนาะอยากได้ลูกได้เมียเว้ยอยู่เป็นโสดมาจนเฒ่าแล้วนี่แถวหมู่บ้านก็มีแต่ผู้ขี้ไล่ๆบ่สมหน้าตากูเลย
โอ้ยบักงัวสิเว้าหยังก็เกรงใจเจ้าของบ้านแน่
เฮ้ยบ่เป็นหยังดอกอ้ายอ้ายมักผู้ใดในบ้านนี่อ้ายก็เลือกเอาได้เลยแน่เขาก็ยังบ่ได้ว่าหยังเด้มึงสิมาห้ามกูเฮ็ดหยังอีก
เช้ามื้อต่อมา
อ้าวตื่นกันแล้วพ่ออ้ายมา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 กินข้าวกินปลา
พวกเขาทั้งสองนั่นต่างก็พากันแปลกใจว่าเจ้าของบ้านนั่นลุกไปขอกินตั้งแต่ตอนใดเพราะพวกเขาทั้งสองนั่นต่างก็นอนหลับบ่ค่อยสนิทแต่ก็บ่ได้ยินเสียงแต่งอยู่ครัวกินเลยกินอาหารที่ลอยมา ในตอนเฮ็ดอาหารนั่นก็บ่มีเลย ถึงอย่างใดก็ตามพวกเขาก็บ่ได้ถามไถ่และก็บ่ได้ใส่ใจอิหยังมากมายดอกครับเพราะคิดว่าเป็นเรื่องปกติของชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ และอยู่ในหมู่บ้านนี้ ก็สิเห็นแต่พวกผู้หญิงเป็นคนเฮ็ดเวียกเป็นส่วนใหญ่บ่ว่าสิเป็นการหุงหาอาหารแต่งอยู่ครัวกินผัดข้าวตำข้าวก็สิเป็นชาวบ้านผู้หญิงเป็นผู้เฮ็ดซะส่วนใหญ่
ว้ายชาวบ้านนี่ก็แปลกเนาะมีแต่ผู้หญิงเป็นคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเว้ยดีดีดีแบบนี้สบายแท้ละกู
ดีบ้านมึงตี้มาอยู่บ้านเขาบ่คิดสิเฮ็ดหยังแน่บ่
มึงก็สิให้กูเฮ็ดหยังอีกอันใดผู้หญิงเขาก็เฮ็ดจนเบิดแล้ว
ก็ไปหาซอกอยู่หากินตัวมึงสิอยู่ละล่านี่บ่
โอ้ยจ๋อง มึงรู้จักป่าดีซั่นบ่เข้าไปแล้วมึงหลงเด้ไผสิไปนำหามึงอ้ายทั้งสองบ่ต้องลำบากดอกเรื่องอยู่เรื่องกินพวกน้องจัดการเองพวกอ้ายเที่ยวชมบ้านเฮาให้เต็มที่บ่ต้องเป็นห่วงเรื่องกินดอก
คือว่าพวกอ้ายเกรงใจอยู่ก็อยู่ละล่าบ่ได้เฮ็ดหยังซอยนี่ก็อยู่มาหลายมื้อแล้วนี่
บ่เห็นสิเป็นหยังเลยอ้ายหมู่บ้านเฮาถ้าแขกมายามพวกเฮาสิบ่ให้แขกเฮ็ดหยังเลยมีแต่ไปหาเลาะเที่ยวชมผู้สาวงามๆในหมู่บ้านให้สบายใจถ้าอ้ายทั้งสองมักคนใดก็เลือกเอาได้ตามใจมักเลยพวกอ้ายบ่ต้องเป็นห่วงเรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดอก
แม่นแล้ว มาอยู่ในหมู่บ้านเฮาต้องนอนให้หลับกินให้อิ่มบ่ต้องกังวลเรื่องอาหารเพราะพวกเฮามีผู้หญิงสิบริการให้ทานเอง
โอ้ยกูละว่ามึงตายแล้วซั่นดอกยังมาครบสามสิบสองอยู่เนาะตั้งแต่เข้ามาหมู่บ้านนี่กูบ่เห็นหัวมึงเลย
พอดีผมไปธุระมาเพื่อเป็นการไถ่โทษเดี๋ยวผมสิพาอ้ายทั้งสองเลาะเที่ยวชมสาวในหมู่บ้านนี่ให้สมใจไปเลยอยากได้คนใดขอให้บอกผมสิเป็นพ่อสื่อให้อ้ายทั้งสองเอง
เออว่าแบบนี้ก็พอฟังอยู่เข้าหูแน่คันว่าแบบนี้
พวกเขานั่นย่างเลาะแถวหมู่บ้านจนหอบหมู่บ้านก็เห็นแต่หญิงสาวที่สวยๆงามๆจนพวกเขานั่นตัดสินใจบ่ถูกว่าสิเลือกเอาคนใดดี เป็นหยังคนในหมู่บ้านนี้คือดีกับแขกที่มายาม
มันเป็นกฎของหมู่บ้านเฮาเมื่อแขกเข้ามาในหมู่บ้านบ่ว่าเขาคนนั้นสิมีลูกมีเมียหรือบ่บ่ว่าสิเป็นหญิงเป็นชายก็ต้องให้สิทธิ์เท่าเทียมกันทุกคน
มื้อหน้าท่านไปเล่นอยู่หมู่บ้านข่อยแหน่เด้อข่อยสิจัดงานต้อนรับเจ้าเป็นอย่างดีเลย
เดี๋ยวสูเดี๋ยว
แม่นหยังอีก
กูปวดขี้กูขอไปขี่ก่อนแป๊บหนึ่ง
เอา มาปวดหยังยามนี้บ่จักติเข้าเฝ้าไปเฝ้ามาน่ะ
เอ้าก็มันปวดขี้มึงแจ้งกูเห็นแนวได้ปวดยามใดก็ไปยามนั่นตัวมึงก็ได้เนาะ เออถ้ากูก่อนแป๊บหนึ่งบ่โดนดอก
เออเออเฝ้าไปแล้วก็เฝ้ามากันซั่นน่ะ
นี่สบายตูดแล้วบาดนี่ ว่าแต่กินหยังลอยมาตุตุวะ
โดยความสงสัยนั่นแหละครับกำปั้นจึงได้ตามกินนั่นไปแล้วก็ได้ไปเห็นโครงกระดูกคล้ายคือโครงกระดูกคน แต่เขานั่นก็บ่ได้คิดหยังหลายดอกครับเขาคิดว่าเป็นซากสัตว์ตาย ปาดโธ่เพื่อมึงสิมาได้บ่แม่นเบิดใส่เบิดพุงแล้วบ่นะ
อ้าวก็คนมันเจ็บท้องเนาะเสียว่าจังได้สะปะปะปะไปต่อไปต่อ
เฮ้ยต่อจังได้มันคำพอแหงแหละเมื่อเมื่อเมื่อกูเริ่มหิวข้าวแล้วนี่ เมื่อพวกเขากลับไปฮอดบ้านเวลาก็ได้ค่ำพอดีในคืนนั้น พวกเขานอนกันบ่หลับทั้งคืน พอแต่ไก่สีแจ้งพวกเขาจึงได้คิดสิไปตำข้าวซอยพวกสาวๆ
ปานใดพวกสูสิจัดการมันจักเทื่อเดี๋ยวมันก็หูโตก่อนแล้วหนีไปซะดอก มันบ่มีทางหนีไปได้ดอกแม่เฒ่าตอนนี้พวกเฮาคุ้นมันให้มันอ้วนซะก่อนมันจังสิพอกันกิน อ้าวสาวๆพากันเฮ็ดหยังอยู่เนาะ คันฉันแม่เฒ่าไปก่อนเด้อพวกลูกอยู่คุยกันตามสบายเด้อ ว่าแต่มีหยังให้ซอยบ่นี่พอดีพวกอ้ายนอนบ่หลับก็เลยลุกมานี่แหละว่าอยากมาซอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจักบาทอ้ายนอนบ่หลับบ่เป็นย้อนอาหารบ่แซ่บบ่บ่ดอกพวกอ้ายว่าสิกลับออกเมื่อแล้วล่ะว่าสิไปเอาพ่อเอาแม่มาสู่ขอพวกน้องทั้งสองนี่ล่ะเฮ้ยน้องว่าอย่าพาเอาเลยอ้ายพวกอ้ายอยู่ต่ออีกก่อนจากสองสามมื้อเดี๋ยวจังค่อยกลับไปก็ได้
ทางด้านคอศอกผู้ที่พาปั้นและจองนั่นเข้ามาในหมู่บ้านนี้ก็ได้แนมเห็นเขาทั้งสองนั้นสนิทสนมกับน้องเมียของเขาและคอศอกก็ได้คิดเห็นความซื่อสัตย์ของพวกเขาทั้งสองคอศอกจึงได้สงสารพวกเขาทั้งสองแต่ก็คงสิเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกครับเพราะถ้าได้พาไผเข้ามาแล้วสิพาออกไปมันก็คงสิบ่ได้
จ๋องกูสงสัยมาหลายมื้อแหละหมู่บ้านนี่มันแปลกๆเด้ยามเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเสียงแต่งอยู่ครัวกินก็บ่มีตลาดก็บ่ได้มีแต่มีแนวให้กินทุกมื้อชาวบ้านก็คือว่าบ่ได้ออกไปหาแนวกินนะแต่ก็มีแนวดีๆให้กินทุกมื้อและกินอาหารยามแต่งอยู่ครัวกินก็บ่มีเลยทั้งที่บางคืนเฮาก็นอนบ่ได้หลับโอ้กูว่ามันแปลกๆหลายอย่างอยู่ในหมู่บ้านนี่
เออกูก็สงสัยอยู่คือกันคิดว่ามึงสิบ่เอะใจแล้วกูก็เลยบ่ได้เว้า
เออมื้อก่อนน่ะมื้อกูเจ็บท้องนั่นแหละกูไปเห็นโครงกระดูกในป่าน่ะเต็มเลยแต่กูคาดว่าเป็นโครงกระดูกสัตว์แต่มันก็คล้ายโครงกระดูกคนอยู่ได้แหละหมู่บ้านนี่มันแปลกหลายอย่างได้มึงว่าบ่
บ่แม่นโครงกระดูกสัตว์ดอกอ้าย
เอ้ามันมาแต่ไสอีกบักอันนี้
ตามข่อยมาข่อยมีเรื่องสิบอก มันเป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องหยังอีกบาดนี่
เออ นำมาโลดนะคันอยากฮู้นะ นี่เป็นเรื่องข้อขาดบาดตายเลยได
ว้ายมึงสิย่างไปฮอดไสเด้อกูเมื่อยย่างแล้วนี่สิเว้าก็เว้าได้นี่
คือว่าจังซี่ พวกเจ้ากลับออกไปซะ หมู่บ้านนี่บ่เหมาะกับพวกเจ้าดอก
อ้าวคือว่าจังซั่นล่ะหรือว่าเจ้าย่านพวกเฮาญาติน้องเมียของเจ้าบ่ไสก่อนเข้ามาในหมู่บ้านนี่เจ้าว่าให้พวกเฮาเลือกเอาโลดมักไผก็เลือกเอาได้ตามสบายเลย
มันบ่แม่นจังซั้นคือในหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านผีกระสือผู้หญิงสวยๆงามๆที่พวกเจ้าเห็นทั้งเบิดนั่นเขาบ่แม่นคนพวกเขาสิล่อให้ผู้ชายเข้ามาหลงมักแล้วจับกินตับกินไตถ้าพวกเจ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ก็ฟ้าวออกไปจากหมู่บ้านนี่เพราะมื้ออื่นนี่พวกเขาก็สินำตัวเจ้าไปฆ่าแล้วเฮ็ดเป็นอาหารปันกันกินทั่วหมู่บ้าน
ว้ายว้าวเป็นแต่เสียวสันหลังเถอะเว้ยกูว่าเลยนะมันแปลกๆมันแปลกตั้งแต่แต่งอยู่ขั้วกินบ่มีเสียงพุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ว่าผู้หญิงทั้งเบิดเป็นกระสือนี่อย่าบอกนะว่ามึงก็เป็น
บ่ดอกข่อยก็เป็นคนคือกับพวกเจ้านี่ละข่อยก็หลงเข้ามาคือกันแต่ข่อยก็มีลูกกับเมียแล้วเมียข่อยเลยขอชีวิตข่อยไว้โดยการให้ข่อยออกไปหาคนมาให้พวกเขากินแทน
ฮะ นี่มันเป็นเรื่องจริงบ่โอ้ยเสียดายได้เนาะผู้หญิงสวยๆทั้งนั้นเลยกลายเป็นกระสือซะได้
แล้วเป็นหยังเจ้าจึงมาซอยข่อย
คือข่อยบ่อยากเฮ็ดบาปอีกต่อไปแล้วข่อยพากชีวิตลูกเมียเข้ามาหลายคนแล้วและข่อยก็เห็นว่าพวกท่านนั่นเป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตย์ข่อยเลยอยากซอยพวกเจ้าเพื่อเอาบุญ
แล้วเจ้าซอยพวกข่อยแบบนี้ถ้าพวกนั้นหู้เจ้าสิรอดได้แนวใดไปซั่นออกไปพร้อมกัน
บ่ได้ดอกลูกข่อยอยู่นำเขาถ้าข่อยออกไปข่อยต้องเอาลูกข่อยไปนำตอนนี้ลูกข่อยก็ยังหลินนำแม่เฒ่าอยู่ถ้ามื้อใดมีโอกาสแล้วข่อยสินำออกไป
ไปเถอะปั้นฟ้าวไปกูแห้งเสียวใส่วาวาบอยู่นี่
เดี๋ยวให้กูไปเก็บข้าวของก่อน
มึงยังสิเก็บอีกเขาบ่ขามึงกับบุญหัวมึงเท่าไรแล้วนี่
ไปไปให้พวกท่านจงเฝ้าไปข่อยจะไปส่งพวกท่านอยู่ประตูทางออกก็แล้วกันแล้วพวกท่านอย่ากลับเข้ามาอีกเด้อแล้วอย่าเชื่อใจไผอีก
ให้กูไปลาผู้สาวกูก่อนบ่ได้ติ
ก็ไปที่มึงผู้เดียวนะกูสิออกไปก่อน
เออกูบ่ไปก็ได้แล้วนี่พวกข่อยสิพ้อท่านได้แนวใด
หากว่าบุญข่อยยังมีข่อยก็อาจสิรอดถ้ามีโอกาสแล้วข่อยสิออกไปอีกสิบห้ามื้อข้างหน้าเฮาอาจสิได้พ้อกันอยู่บ่อนเก่าบ่อนที่เฮาเคยพ้อกันแรกๆถ้าบ่เห็นข่อยออกไปภายในสิบห้ามื้อนี้ก็แสดงว่าข่อยบ่รอดแล้วไปไปได้แล้วฟ้าวไปนี่ข่อยก็ออกมาดนแล้วเดี๋ยวพวกนั้นสิสงสัยเอานี่เอานี่ไปมันเป็นสมบัติของข่อยพวกเจ้าอย่าเปิดมันจนกว่าสิฮอดหมู่บ้านของพวกเจ้าขอให้พวกเจ้าจงโชคดี
ข่อยหวังว่าเฮาคือสิได้พ้อกันอีกข่อยสิบ่มีวันลืมบุญคุณครั้งนี้ของเจ้าเลยถ้าหากว่าข่อยได้พ้อเจ้าอีกข่อยสิตอบแทนบุญคุณเจ้าให้สมกับที่เจ้าซอยพวกข่อยไว้ถ้าหากว่าเจ้าออกไปได้แล้วเจ้าบ่มีบ่อนไปเจ้าไปอยู่หมู่บ้านข่อยก็ได้เดี๋ยวข่อยสิปลุกกระท่อมให้เจ้าด้วยมือของข่อยเอง
จากนั้นคอสอก็ได้นำพวกเขาทั้งสองคนนั้นไปส่งอยู่ประตูทางออกแล้วเขาก็ได้ฝ่าวกลับเข้าไปในหมู่บ้านส่วนว่ากำปั้นและจองนั่นก็ได้เดินทางไปฮอดหมู่บ้านแล้วพวกเขาก็ได้เปิดห่อผ้าที่คอศอกนั้นได้ให้ไว้แล้วก็ได้เห็นว่าในห่อผ้านั่นคือทองคำบริสุทธิ์ทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ส่วนว่าในหมู่บ้านผีกระสือนั่นก็ได้วุ่นวายเพราะหาตัวจองและปั้นนั่นบ่เห็น
นี่พวกเจ้าปล่อยตัวมนุษย์สองคนนั่นไปได้แนวใด หายพวกเขาบ่ได้ปล่อยไปได้แม่เฒ่า ตอนนี้พวกมันผ่านประตูหมู่บ้านออกไปแล้ว ยามของกูบอกมาว่า มีผู้ใดผู้หนึ่งในหมู่บ้านเฮานี่พาพวกมันออกไป กูบอกแล้ว ให้พวกชูเฝ้าจัดการพวกมัน นี่แหละผลของการบ่ฟังความกู พวกเจ้าจงพากันเฝ้าตามหาพวกมันกลับมาให้ได้ และเฝ้าจัดการมัน แล้วแบ่งอีกกลุ่มหนึ่งตามจัดการไอ้คนที่พาพวกมันออกไป อย่าให้มันได้มีชีวิตอยู่อีก
จากนั้นในหมู่บ้านผีกระสือนั่นก็ได้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นอย่างที่บ่เคยเป็นมาก่อน ตัดภาพมาทางปั้นและจองก็ได้มาจอบถาบอลที่เขาเคยเห็นกับคอศอกเทื่อแรก แต่ก็บ่มีวี่แววของคอศอกเลย แต่พวกเขานั่นก็บ่ได้ยอมแพ้ พวกเขามาจอบเบิ่งคอศอกทุกมื้อจนวันเวลาผ่านไปหลายเดือน แต่ก็ยังบ่เห็นจนตอนนี้ก็ยังบ่มีไผฮู้เลยว่าชะตากรรมของคอศอกนั่นสิเป็นจังใด ถ้าหากว่าพวกท่านมักคลิปแบบนี้ พวกเขาช่อง NANO PZ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเรา